โอเคครับก็ต้องขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผมตอนนี้นะครับ ช่องของผมก็ได้ถึง ยี่สิบ คนติดตามนะครับ เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม เอ่อวันนี้นะครับคลิปนี้จะเป็นคลิปอ่าทำตามสัญญานะครับผม ที่ผมทำไว้นะครับ เป็นคลิปนี้นะครับผม
สวัสดีครับคุณผู้ชมตอนนี้
เป็นคลิปที่เอ่อ สอนรับเพชรนะครับฟรีหนึ่งร้อยสิบเพชรนะครับ คือผมต้องให้ทุกคนกดติดตามถึงยี่สิบนะครับ แต่ตอนนี้มันถึงแล้วนะครับ ผมก็จะมาทำนะครับ คลิปนี้นะครับ ใคร สำหรับใครที่อยากได้นะครับ ผมก็ คอมเมนต์ ไอ ดี เกม Free Fire ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับผม เดี๋ยวผมจะสุ่มแจกนะครับ โดยที่ผมไม่ได้สุ่มเลือกเองนะครับ ผมจะใช้เป็นเว็บนะครับ ให้มันสุ่มให้นะครับผม แล้วคลิปที่ผมสุ่มผมจะสุ่มให้ดูนะครับ อีกคลิปหนึ่งนะครับผม ถ้าผมจะแจกเดี๋ยวผมจะลงคลิป สุ่มให้ดูเลยนะครับผมสำหรับ การแจกเพชรนะครับ ก็ต้องขอบคุณทุกคนเลยนะครับ ที่กดให้ผมนะครับผม คนดูก็เพิ่มขึ้นมานะครับ ปกติลงคลิปไป วันสองวันไม่มีคนดูถึงสิบเลยโอ้โหตอนนี้ก็ลงไปสิบเอ็ดชั่วโมงก็มีคนดูยี่สิบห้าคนนะครับผมก็มีกำลังใจทำคลิปมากเลยตัวนี้ โอเคครับผมก็ไม่มีอะไรมากครับ เจอกันคลิปหน้าครับผมขอบคุณครับ